รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ห้าของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวานได้กล่าวไปแล้วถึงเรื่อง สิ่งที่เราต้องรู้จัก ว่าเราแสวงหา สิ่งที่เป็นสุขหรือว่าเป็นทุกข์ แล้วเราคงจะทราบพอสมควรว่า สิ่งที่มันนำมาซึ่งความทุกข์ให้กับเรานั้นคืออะไร แล้วมีเหตุปัจจัยอะไรเราถึงต้อง ไม่หาความสุขไม่เจอสักที วันนี้ก็อยากจะเอาประเด็นนี้มาพูดต่อให้ญาติโยมทั้งหลาย <coughs> ได้รับฟังอีกจากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่แปด ได้พูดสอนแก่หมู่ภิกษุถึงเรื่อง สิ่งอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ นะ พระองค์ทรงตรัสว่า <coughs> ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในรูป ผู้นั้นเท่ากับเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลินอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ผู้นั้นชื่อว่าเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์นะ อันนี้ดูเหมือนสั้นๆง่ายๆ รูปก็คือ ตัวเรานั่นเองที่มีดินน้ำไฟลมที่เรียกว่ารูป ไม่มีใครหรอกที่ไม่เพลินอยู่กับรูปนะ เราก็ยังพอใจตัวเราว่าเรายังยังไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้หรือว่ายังไม่แก่ หรือพอใจในรูปคนอื่นที่เป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นเด็กหรือเป็นคนเฒ่าเป็นคนแก่อะไรก็ตามเมื่อพอใจในรูป เมื่อเราเพลินอยู่กับรูปพุทธเจ้าทรงตรัสว่านั่นเพลินอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ เมื่อวานได้กล่าวไปแล้วว่า <coughs> สิ่งที่ มันเป็นความทุกข์เนี่ยมันก็มีบุตรภรรยา นะข้าทาสชายหญิงช้างโคม้าลา แพะแกะไก่ ทองเงินนะมันเป็นสิ่งที่ เป็นทุกข์ใช่ไหม ก็มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง <coughs> ไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็มีบาตรกับจีวรแล้วก็ไปถามว่า ข้าแต่ท่านสมณโคดมท่านมีความสุขหรือนะ พระเจ้าก็ทรงตรัสว่าเรามีความสุขพราหมณ์ มีสุขยังไงที่บ้านก็ไม่มี มีจีวรกับบาตรและมีสุขนี่แหละเรามีความสุขพราหมณ์นะ เราต่างหากมีความสุขท่านสมณะนะ พระเจ้าท่านนั่นแหละมีความทุกข์นะ จะมีความทุกข์ยังไงนี่เรามีบ้านมีรถมีบุตรมีภรรยา มีข้าทาสบริวารมีช้างม้าแพะ เป็ดไก่สุกรม้าลาโคม้าลาทองและเงิน เรามีความสุขพระเจ้านั่นแหละทุกข์เนี่ย พราหมณ์ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องทุกข์นะ อยู่มาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ กลับมาหาพระพุทธเจ้าใหม่เพราะพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ไปไหนยัง ประทับอยู่ที่ตรงนั้นอยู่เนี่ย คราวนี้มาแบบไม่โอ้โอ้อวดว่ามีสุขแล้วมาแบบร้องไห้มาอ้าว พราหมณ์ทำไมร้องไห้มาวันนี้ไหนท่านบอกว่าท่านมีความสุขมีครบหมดแล้ว ไม่ร้องไห้ยังไงเล่าท่านสมณะโคดมว่า ลูกคนสุดท้องของข้าพเจ้าได้ตายลงไปเมื่อสองวันสามวันนี้ ข้าพเจ้าไม่เป็นอันกินอันนอนมัวแต่ยุ่งจัดงานศพให้กับลูก ซึ่งเป็นที่รักมากคนสุดท้องนะ ร้องไห้เนี่ยพุทธเจ้านี่แหละพราหมณ์เอ๋ยนี่แหละคือความทุกข์ เมื่อไรก็ตามสิ่งที่เรามีว่าเป็นของเราได้พลัดพรากจากเราไป เราจึงทุกข์เห็นไหม อันนี้พราหมณ์ก็เลยเชื่อว่าอ๋อความทุกข์เป็นอย่างนี้ เพราะเราไปยึดถือ ว่าเป็นลูกเราเป็น สามีเราเป็นภรรยาเราเป็นอะไรๆก็ต่างๆก็เป็นของเรา แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขาพบกับความวิบัติล้มหายตายจากไปมันเกิดความทุกข์ นี้เองก็เลยรู้จักความทุกข์เห็นไหม โยมหลายคนบางคนก็ยังไม่รู้จักความทุกข์ แต่เมื่อประสบกับชีวิตของตัวเองอ่าสามีตายหรือภรรยาตาย พ่อตายแม่ตายน้องตายลูกตายเห็นความทุกข์ อ๋อทุกข์เป็นอย่างนี้ทุกข์เพราะการแก่การเจ็บการตาย คนบางคนญาโยมเห็นคนบางคนกว่าจะตายได้นะโอ้ทรมาน ทรมานเช็ดนอนแช่อุจจาระปัสสาวะเช็ด ขี้เช็ดเยี่ยวอยู่เป็นปีสองปีเป็นสิบปียังมีเลยโยม ทรมานมาก กว่าจะตายเห็นไหม พอตายไปแล้วก็ยังเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ทั้งๆที่เขาอยู่ก็ลำบากแล้วทรมานเห็นไหม อันเนี้ยเราจะเห็นความเกิดความแก่ความเจ็บมันเป็นทุกข์ นะมันเป็นทุกข์มากนะ แล้วนอกจากนั้นเราก็เข้าใจเลยอ๋อความแก่ความเจ็บความตายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันเป็นความทุกข์อย่างนี้อันเนี้ย แต่เมื่อถึงคราวสิ่งเหล่านั้นมันต้องเป็นไปอ่ะถึงคราวตายมันก็ต้องตายถึงคราวเจ็บมันก็ต้องเจ็บไม่มีใครมีอำนาจมีฤทธิ์ที่จะสั่งว่าขออย่าเจ็บอย่าแก่อย่าตายเลยได้ มันไม่มีอ่ะ ที่พระเจ้าว่ามนุษย์เทวดาพรหมยมยักษ์ มารทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถมีฤทธิ์มีอำนาจ สั่งว่าขอตัวเราที่มีการเกิดแล้วอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตาย อย่าพบกับความวิบัติเลยเป็นไปไม่ได้ กับกายนี้ อันนี้เราจะเข้าใจละอันนี้คือทุกขสัจคือเรื่องความจริง <coughs> ไม่งั้นเราก็ จะถูกหลงถูกพยามารหลอกว่านี่แหละเราต้องเกิดที่มีความสุข นี่อยู่บนโลกมนุษย์นี่มีความสุขอย่างโน้นอย่างนี้นะ แต่พุทธศาสนาสอนให้เรารู้จักทุกข์อย่างนี้ แล้วเราอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ได้ นี่แหละเมื่อเขา พบกับความล้มหายตายจากจากสามีหรือภรรยาไปเราก็อยู่คนเดียวได้ หรือพ่อแม่ตายจากเราไปเราก็ต้องอยู่ได้ และเมื่อเราตายจากไปลูกหลานเราก็ต้องอยู่ได้ เนี่ยมันคิดได้อย่างนี้อันนี้ก็จะ คลายความยึดมั่นถือมั่นว่าลูกเรา สามีเราทรัพย์สมบัติเราเหลนเราหลานเราออกไปได้ คือเห็นทุกคนที่เกิดมาอ้าว มันมีเวรมีกรรมร่วมกันจึงได้มาเกิดแล้วก็ได้มาพบกับความทุกข์ยากเกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้เห็นไหม <coughs> อันนี้ก็อยากจะบอกประเด็นกับญาติโยมทั้งหลายว่าเนี่ยเราอยู่กับทุกข์ อยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ แต่เราไม่รู้เนี่ย แต่เมื่อสิ่งนั้นมันพลัดพรากจากเราไปเราถึงรู้อย่างเงี้ย <coughs> เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงสอนว่าให้รู้จักทุกข์เป็นอันดับต้นๆเลย ทุกข์คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงและแตกสลายไปอันนี้เรียกว่ามันเป็นทุกข์นะฮะ เมื่อเราอยู่กับทุกข์แล้วเข้าใจทุกข์ทุกข์นั้นก็จะลดลงเมื่อทุกข์ลดลงความสุขก็จะเข้ามาแทน แต่มันก็เป็นสุขนิดหน่อยสำหรับของความเป็นมนุษย์ อันนี้แหละท่านผู้รับชมทั้งหลาย มีพระไตรปิฎกยืนยันไม่ใช่อาตมาโอ้ยเอาอะไรไม่รู้มาพูดนะ มันมีที่มาที่ไปอย่างนี้นะ นั้นเมื่อเราเดินตามปฏิจจสมุปบาทกฎอิทัปปัจจยตา ซึ่งแปลว่าธรรมเป็นที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นสายเกิดแล้วมันก็ต้องเกิดจนสุดสายนั่นแหละเมื่อเกิดแล้วก็ต้องมาถึงแก่เจ็บตาย พลัดพราก นะเศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพันอันนี้มันเป็นสายเกิดคือสุดสายเลยอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเขาจะไปก่อนเราหรือเราจะไปก่อนเขา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองช้างม้าโคม้าลา บุตรภรรยาอะไรก็ตามที่มันมีเนี่ยบางทีก็เขาก็ไปจากเราก่อนบางทีเราก็ไปจากเขาก่อนอย่างเงี้ย ในสิ่งที่การพลัดพรากนี่แหละพุทธเจ้าทรงเรียกว่ามันเป็นทุกข์ แต่เราที่อยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเพลิดเพลินไง เพลิดเพลินอยู่กับอารมณ์ที่มา ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละมันก็เลยมันเพลินอยู่ ที่พระเจ้าว่าเพราะเพลินอยู่ในเวทนาทั้งสามคือเพลินอยู่กับสุขกับทุกข์อยู่เฉยๆนั่นแหละ เมื่อเขาเพลินอยู่ เขาจึงไม่รู้ว่ากำลังเพลินอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ โยมทั้งหลายดูหนังดูละครฟังเสียงร้องเพลงกินดมกลิ่นกินดมกลิ่นหรือกินหรือ สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ นั่งคิด อดีตอนาคตโอ้ยมีความสุขอันนั้นอยู่ที่แท้จริงเพลินอยู่กับทุกข์นั่นเอง อันนี้แหละพระเจ้าทรงตรัสอริยสัจสี่เอาทุกข์ขึ้นมาอันแรกเลย ถ้าเรารู้จักทุกข์เนี่ยการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ เราจะมีการระมัดระวังไว้เลยว่าโอ้สักวันหนึ่ง เราต้องประสบปัญหาอย่างนี้ต้องเจออย่างนี้นะ เมื่อเรามีพ่อมีแม่เราก็จะต้องเป็น คนกำพร้าพ่อกำพร้าแม่มีสามีภรรยาต้อง เป็นม่ายผ่านสามีภรรยามีลูก ก็ต้อง ลูกตายจากเราเราตายจากลูกซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นนะ เนี่ยเรามัวสยบมัวเมาเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านี้เราก็เลยเอา พอถึงเวลาแล้วเขาบอกให้หยุดแสดงก็คือตายนั่นแหละ เขาไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยบางคนแต่บางคนก็มีโอกาสได้รู้ล่วงหน้า นอนแช่อุจจาระปัสสาวะเจ็บป่วยอยู่หลายเดือนหลายปี อะไรอย่างนี้ก็บอกล่วงหน้านะ กับบางคนไม่รู้เลยดีๆนี่แน่อ้าวอยู่กลับไปนอนก็ตายไปเสียแล้วอย่างเงี้ย นั้นพระเจ้าอย่าไปมัวเพลินอยู่กับอารมณ์สุขทุกข์หรือเฉยๆเพลินอยู่กับรูปเวทนาสัญญาสังขารเลย เพราะนั่นน่ะเท่ากับเพลินอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ อันโยมดูหนังดูละครเนี่ยโยมเพลินอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ แล้วก็เลยร้องไห้เศร้าโศกเสียใจกับตัวละครที่แสดงแล้วก็เป็นทุกข์ใช่ไหมฮะ แต่ละครชีวิตคือความจริงของเรานี่แหละประสบกันมาทุกคนเนี่ยยิ่งเรามีอายุมากนี่ เราจะพบผ่านสิ่งเหล่านี้นะ เขาตายจากเราหรือเราเราพลัดพรากจากเขาไปอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างแน่นอน นั้นพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเมื่อเราประสบอย่างนี้ ขอให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก วางความคิดในอดีตความคิดเรื่องอนาคตและให้อยู่กับปัจจุบัน เพียงเท่านี้ก็พอเพราะว่าสงสารวัฏหรือสังสารวัฏนี้ หาที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่มี เหล่านี้เกิดแล้วเกิดอีกเกิด มาบนโลกใบนี้นะภิกษุทั้งหลาย ดินที่เธอยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่นี้มีกระดูกของเธออยู่ตรงนั้นด้วย เราเคยเกิดมาแล้วบนโลกนี้ หลายร้อยหลายล้านครั้งนะ เราไม่เคยเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นสามีเป็นภรรยากันหาไม่ได้เลย นี่มันเป็นมีถึงขนาดนั้นเพียงแต่เราไม่รู้มัน มันเปลี่ยนชีวิต แค่นิดเดียววันหนึ่งคืนหนึ่งของเทวดาใช่ไหม แต่ว่าเราก็มีความสำคัญว่ายาวนานร้อยปีอย่างเงี้ยก็มัวเพลิดเพลินอยู่นี่แหละ แต่พอถึงเวลาสิ่งที่ เพลิดเพลินทั้งหลายมันมีการหมดเวลาเหมือนการแสดงละครก็หมดเวลา เหมือนการเดินอยู่บนโลกนี้มีเวทีอยู่บนโลกนี้ให้เราแสดง เป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นนักเรียนนะเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเนี่ยมันมีแค่ร้อยปีนั้นแล้วก็เป็นคนตาย ให้คนทั้งหลายได้เห็นกัน นี่แหละความจริงนะปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้โยมทั้งหลายเข้าใจเรื่องทุกข์ <coughs> ทุกข์คืออย่างนี้ นั้นพระเจ้าสอนวิธีออกจากทุกข์ วางความเพลินทั้งหลายนั่นแหละมามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เราก็จะพ้นจากความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้ อย่างแน่นอน แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็ง เผชิญกับสิ่งที่เป็นทุกข์ นะมันมีแน่นอนละ เพราะเราเราอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ไม่มีหรอกที่จะไม่เจอทุกข์ พระเจ้าเหมือนเหมือน หนามอะ ไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็มีแต่หนามอะ แต่เราจะเดินยังไงที่จะทำให้หนามทิ่มตำเข้าไปในเท้าเนี่ยไม่ลึก อันนี้เนี่ยต้องใช้สติ เหมือนอาตมาเดินบิณฑบาต <coughs> บนก้อนหินลูกรังเนี่ย ถ้าเดินไม่มีสตินะโยมหินมันแทงเข้าไปในเท้าเลยแหละ พระใหม่บวชมาไม่รู้จักวางเท้า ไม่มีสติมีการสำรวมเดินไปกับก้อนหินเหยียบก้อนหินแล้วก็แทงเท้าอย่างเงี้ย เราเหมือนกันแหละญาติโยมชีวิตที่เกิดมาบนโลกนี้ก็เหมือนเดินอยู่บนก้อนหินก้อนกรวดเดินอยู่บนน้ำนี่แหละ เมื่อเรามีสติมีสัมปชัญญะที่ดีถึงแม้จะถูกหนามทิ่มตำเราก็จะไม่ถูกทิ่มตำให้มันลึก นะ ก้นเหวลึกอย่าไปนึกว่าเหวตื้น ปากเหวลื่นอย่าคะนองทำรองผักตกเหวหินปีนป่ายได้ยากนัก ตกเหวรักกระเสือกกระสนจนวันตาย เรารักเราหลงอะไรนั่นแหละเป็นความทุกข์ทุกข์จนตายบางคนรักลูกก็ทุกข์ กับลูกจนตายก็มีนะ ฉะนั้นให้มีสติอยู่กับลมหายใจนะ เราอย่าไปคิดว่าถ้าเราไม่อยู่ลูกจะอยู่ไม่ได้ ไม่จริง พ่อแม่ของเราก็ตายไปแล้วเราก็ยังอยู่ได้เลย ยังอยู่เป็นตามกลไกธรรมชาติอย่างนี้แหละอย่าไปคิดว่า ใครจะดีจะเด่นอะไรไปสักขนาดไหนในที่สุดเราก็ กินก็แค่อิ่มนอนก็แค่หลับเราก็อยู่กันแค่ตายนี่แหละ แต่ได้มีโอกาสฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้มีโอกาส เจริญอานาปานสตินี่สิเราจะรู้จักเหตุแห่งทุกข์ แล้วอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์โดยที่ไม่ทุกข์ ขอโมทนาขอเจริญพร